เว้าความฝันสู่ฟังมื้อนี้
ฝันแต่มื้อใดน้อ
ฝันนั่นคืนวันพระ
เป็นวันพระเลยบ่จ้ะ
คืนวันพระ จะมาไปหาหมอมาน่ะ พาแม่พิมพ์ไปหาหมอมาฝัน แล้วสิเว้าดีบ่ จังว่าว่าอยู่ มันสิคิวคือวังหนึ่งหั่นบ่ล่ะแม่พิมพ์
ก็เว้าโลด เอฟซีว่าอัน เว้าโลด เขาเจ้าแฮ่งอันจ่มอยู่ว่าอันฝันแล้วบ่เว้า สิฝันเฮ็ดอีหยังเพิ่นว่า
ว่าแล้วก็สิว่า ก็จะว่านอนหลายฝันหลายแหละ
บ่ อันนี้มันเป็นต่องวดเนาะจ้ะ เอฟซี ก็เลยสิเว้าให้สู่กันฟังก่อน เพราะว่า
สู่เทื่อกะมันฝันท้ายๆ งวดจังซี่แม่พิมพ์ มันคือฝันแต่หัวปี
แม่นบ่ นอนหลายฝันหลายบ่
มันสิเป็นส้มล่ะติ
<laughs> เลขออกแล้วนอนหลายติ
ทั้งมันเปื้อนมาแน่ล่ะ มันถืกเลขก็บ่ มันก็เลยเอียง มันก็คิดไป มันก็ลื่นไปเบิดจังซี่นะ
ไหลลื่นเลยแม่นบ่
ไหลลื่นเลย
ให้ไหลลื่นตลอดไปนี่เด้อ เอฟซีว่า
เอา มันก็ต้อง อิหยังมันสิโชคร้ายไปตลอดเนาะ
อ๋อ ที่หวนจะถืกมาแต่หลายงวดแล้ว
มันก็อยู่กับวางมัน
เอาบิลมาเบิ่งหั่น งวดนั้นเฮาซื้อ 905 ว่าซั่น ป๊าด เต็มๆ เข่งๆ เนาะ งวดที่อันพ่ออุทิศฝันอิหยังก็เหือ
ฝันว่าอันหามอันศพ
นั่นล่ะ
มาจากโลง
ที่มันออก
0405 นั่นน่ะ
ออก 803 แม่นบ่ งวดนั้นออก
นั่นล่ะ งวดก่อนบางหนึ่งหั่นแหละ
ออก 30 ออก 803
ออกก่อนงวดหนึ่งอะนะ
มาเบิ่งบิลเห็นเลข 905 เฮาซื้อเบิดมี ป๊าด จุก
905 904 แล้ว
จ้ะ งวดนั้น ซื้อเต็มๆ นั่นพ่ออุทิศเนาะ ผ่านมา แต่ว่า
มันบ่ทันได้ฮอดวางมันเนาะ เฮ็ดจังได๋เนาะ
แต่ว่านี่ล่ะพ่ออุทิศว่าฝันต่องวด ฝันว่าจังใด เว้าเอฟซีฟังเลยจ้ะ
อันนี้ความฝันเด้อ เอฟซี ความฝันพ่ออุทิศฝัน ฝันมื้อคืนวันพระ
เลขออกแล้วเด้อ
เลขออกแล้วฝัน ฝันมีพี่น้องย่างมาหลายหลาย แม่พิมพ์ย่างมาแต่ในบ้าน ย่างมาแต่ในบ้าน ใส่สูทคือยังซุมมันนั่นแหม พวกเขาเจ้าอัน เป็น อบต. ใช่ไหม เขาเจ้ามา เขาเจ้าละลังเขามาในเฮียนเฮานี่ เขามาหลาย เขาเจ้าว่าใส่แนวอยู่แนวกิน ใส่คือว่าเอิ้นคนมาคือจังเสยอยู่แท้ มันบ่แม่นเสย เพิ่นกำลังหาอยู่ ข้อยซั่นข้อยว่านั่น
จ้ะ
กำลังหาอยู่ มีหยังแน่ล่ะ โอ้ย มีลาบงัว ลาบงัว ขัวไก่ มีเบิดแล้วซั่นน่ะ เขาเจ้าเข้ามากิน ก็ยังปรากฏว่าก็ยังหมู่บ้านบงใต้ หมู่บ้านกุดจิกจังซี่นะ บ้านเฮามาซุมหมู่พวกซุมเป็นผู้นำจังซี่นะ ไปพิมพ์ท่านหมู่บ้านก็ยังมาเต็มเลย เต็มหมู่ เต็มเฮียนเฮานี่ เดิ่นเฮานี่เต็ม ก็ยังแก่เข้าหาพ่อใหญ่จังซี่นะ
คือฝันคักแท้
ยังฝันคักอีหลีเด้ บ่ว่า บ่คิดว่าสิฝันจังซี่เทื่อ
แสดงว่าสิได้เลี้ยงคนเด้นี่เนาะ
ก็อยากเลี้ยงอยู่เด้ เพราะว่าที่อยากเลี้ยงคักคืออย่างนี้ เนาะ เลี้ยงคนกันถืกหลายๆ นั่น
อยากแจก อยากแบ่งปัน อยากเลี้ยง อยากอัน
คือจังงวดนี่ เอา ก็ถืกอยู่นี่ เอา
แต่มันบ่คักแม่นบ่
มันคักอยู่ มันได้ซุมที่เสียไปคืนมา
เอาเสียไป บ่แม่นอื่นเลย เอาเสียไปแบบ แต่ว่าก็ได้ทุนคืนมานะ
มันได้อันนั้นคืนมา เหลือกินขนมก็บ่หลาย
ช่วงที่มันอัน
ช่วงมันบ่ถืกกันนะ
ช่วงมันหลุยแต้ม หลุยแต้ม มันเหลือใจนะจ๊ะ
แล้วผู้ที่ก็เลย ปรึกษากับแม่พิมพ์ว่าเฮาสิเว้าสู่เพิ่นฟังบ่ว่าเฮาฝันจังซี่มันแม่นบ่จังว่าว่าอยู่นี่
แต่ว่าแม่พิมพ์เว้าก่อนพ่ออุทิศแล้วเพราะว่าแม่พิมพ์ฝันเมื่อคืนแต่ว่าพ่ออุทิศฝันแต่ต่องวดเราบ่อยากเว้า
อันแต่ว่าบ่อยากเว้านะ
บ่อยากเว้า
ว่าสิให้ฝันอีกจักคืนสองคืนกัน
แม่พิมพ์ว่าเว้าโลดถ้าต่องวดมันสิแม่นเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็บ่ฝัน แล้วก็ฝันแต่พุ่นละฝันแต่มื้อวันพระนั่นเลยฝันว่าคนมากินเต็มเฮียนเลยกินลาบงัวลาบหยังเต็มหาให้ใส่จานใส่ถ้วยหมู่เพิ่นกิน ว่านั่งกินคือยังนั่งกินอยู่พื้นนึงสิแม่พิมพ์นั่งบ่มีโต๊ะเด้
นั่งกินเป็นกลุ่มเป็นหมู่เลยแม่นบ่
มันเป็นกลุ่มคือยังเฮาอยู่หน้าจังสิแหมจับกลุ่มกันกลุ่มบ้านนั่นกลุ่มเฮียนกลุ่มนี้กลุ่มนั่นจังซั่น
อืม
กินแต่ว่ามีแต่ผู้หน้าตาดีๆหล่อๆแต่งหรือว่า ตั้งใจมาเลยนะ
ตั้งใจมาเต็มที่เลยแม่นบ่จ้ะ
ตั้งใจมาเลย
แต่ผู้แต่งตัวเป็นเต็มยศเลยบางผู้ลางคนว่าติ
เต็มยศเฮากับหมู่พวกพ่ออาทิตย์ก็หลายเนาะ
จ้ะ
จักผู้ใดเป็นผู้ใดแน่
ฝันแบบนี้
แต่ว่า ก็เจ้าว่า ป๊าดคือจังมีแต่แนวแซ่บๆแต่ก็เจ้าว่า
อืม
อันนี้ก็แซ่บเบิดละไปเบิดละไปผู้ใดก็ถามว่าห่อให้แน่ห่อให้แน่ แต่ว่าก็เจ้าบ่ได้ห่อนี่แม่พิมพ์
<laughs> บ่ได้ฮ้อนบ่จ้ะ
บ่ได้ห่อในความฝันบ่ได้ห่อเลย
กินกันอยู่นี่ล่ะว่าติแซ่บแฮง
กินกันทั้งเหล้ายาปลาปิ้งยักหยังเป็นหยัง
ลังมาแต่ทางในบ้านบ่
ลังมาแต่ทางในบ้านลังมาแต่ทางบ้านหนองห้างบ้านหมองใต้พุ่นน่ะพร้อม ผู้อันยืนอยู่หนทางก็เต็มหนึ่ง คนหลายคัก
หลังจากเลขออกแล้วนี่เนาะพ่ออุทิศมาฝัน
หลังออกแล้ว
วันพระอันบ่จ้ะวันพระ
วันพระ 14ค่ำน่ะมื้อ 14ค่ำนั่นน่ะ แต่ว่าพระที่ว่าสิแปลว่าจังได
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้ด้วยจ้ะ พ่ออุทิศเพิ่นว่าเพิ่นฝัน มื้อคืนวันพระนั่นล่ะจ้ะก็เลยว่า เว้าให้ FC ฟังโลดต่องวดฝันต่องวดเด้อค่ะฝันต่องวดมันจะมักแม่นน่ะนะ
บาดนี้เฮาสิแปลว่าจังไดแม่พิมพ์ คนมากินหลายๆพี่น้องมากิน
คนมากินหลายๆอยู่บ้านเฮาแม่นบ่
กินอยู่เฮียนเฮานี่เลย
แสดงว่าเฮาสิมีโชคแล้วเนาะจ้ะ FC ว่าบ่
เฮาสิมีโชค เฮาสิมีโชคกับอันใดล่ะบัดแม่พิมพ์ว่าเอา
ก็ฝันเกี่ยวกับบ้านเฮามันสิจั่งใดบ้าน แต่บ่ได้ฝันเห็นเลขเห็นหยังบ่ฝันแต่ว่าคนมากินอยู่บ้านบ่จ้ะ
บ่ฝันแต่ว่าเขาเจ้ามาส้มเซี่ยวมา ส้มเซี่ยวคือยังเฮาเป็นงานจังซี่แหมแม่พิมพ์04นี่หมอพิมพ์
อ๋อ
บ้านเลขที่เฮานี่แหล้วเพราะว่า ซื้อ03เด้อข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อข่อยตามข่อยไว้ซื้อ03 04
บ้านเลขที่304หมู่1เขียนตัวน้อยๆไว้ให้ FC เบิ่ง
เอาบ้านเลขที่304เอาเต็มๆมาเลย ฝันเด้อ แต่ว่าเอฟซีสิตีว่าจังไดเท่านั้นล่ะ
ฝันว่าคนมากินอยู่เฮือนหลายหลาย มีแต่ผู้แต่งตัวเต็มยศ แต่งตัวงามๆ หล่อๆ กันมาสุคนเนาะ
มึงดูเขียนเลขลงไป แมงจักมาแต่ไสนี่ มันบินมาจับเต็ม
จักมาแต่ไส มาให้โชคบ่ เอาโชคโชค ฝันดีก็ให้มีโชค เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ล่ะ เพิ่นจะให้โชคเฮาเนาะจ้ะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เอฟซี ลองเบิ่ง พระอุทิศฝันต่องวด อันคือถ้าผู้ลางคนก็ว่าถ้าพระอุทิศฝัน พระอุทิศก็ว่าถ้าฝันนี่ซื่อเกินว่าซั่น มันก็บ่ฝัน อยู่ว่าในพิมพ์คุ้มให้เว้าก็เลยเว้า
มันก็หัวก็ผ่านมาสองมื้อหนึ่ง
แมงบินมาเต็ม
สองสามมื้อหนึ่ง
ปกติบ่มีเลยเห็นบ่
เนาะ
มาเขียนให้มีเลย ปกติบ่มีแมง แม่พิมพ์สั่นออกจักเทื่อเลยนี่
พิมพ์ทุบออกปุ๊บปุ๊บออกหนึ่ง
ไปทุบมันออกหยังเนาะ มาให้โชคตน
แปลก
ในพิมพ์บ่เข้าใจเด้ว่ามาให้โชค ธรรมดาคันบ่เขียนสิบ่มีเลย เห็นบ่ เบิ่งหนวดแมงเต็มเลยนี่ ขอออกก็มาคือเก่าดิ แต่เงินมันสิขอออก
<laughs> แมงนำโชค
แมงนำโชค มาคือเก่า
เนาะ ก็ให้ได้โชคได้ลาภนำพระอุทิศเนาะ
เต็มคือเก่านี่เห็นบ่
งวดที่ 16
นี่ล่ะ 16
มีนาคม 65 จ้ะ
ลองเบิ่งเด้อนี่ นำพระอุทิศนี่ ลองเบิ่งลวด เบิ่งลวดแม่พิมพ์แมงเห็นบ่ มานี่เห็นบ่
ฝันต่องวดจ้ะ
หน่วยถือคักๆ พระอุทิศว่า
บ้านเลขที่ 304 หมู่ 1 พระอุทิศก็เลยจับ 0304 เอาลองเบิ่งจ้ะ ถ้าได้โชคนำพระอุทิศเนาะ งวดที่แล้วก็เต็มเต็ม
ลองเบิ่งดูแมงมาเต็มเลยนี่ จักแมงหยังนี่บ่ฮู้จักเลยแม่พิมพ์
งวดที่แล้วก็ 05 เต็มเต็มๆ เล่าก็ได้
มันเข้า 05 แล้ว เออ นี่แม่พิมพ์นี่ เมื่อกี้นี่พระอุทิศ 05 เข้าเต็มเต็มๆ เลยเมื่อกี้นี่
ฝันว่าอันหามศพขึ้นจากโลง
ฝันมันก็
ว่านั่นโอ้
เข้าพอดีเนาะ งวดก่อนก็เป็น 30 จ้ะ เอาซื้อ 40 เป็น 30
จ้ะ ให้มีโชคมีลาภนำพระอุทิศเด้อ งวดสิมานี่เนาะค่ะเนาะ
แมงหยังคือมาปวด
แมงนำโชค
ถือคักๆ แม่พิมพ์ เพราะว่าถือฮอดสามตัว
ถือฮอดสามตัวพุ้นบ่ติ แมงมานำโชค
สั่นออกหนึ่งไม้
โอ้ย แมงอีหยังคัก
แม่พิมพ์บ่เชื่อพระอุทิศบ่
เอาโชคโชคโชค เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาให้เฮาแล้วล่ะ
ฝากเลยนะครับเด้อ ฝากช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคเลยเด้อครับเด้อ ฝันก็เว้าคือฝันนี่แหละครับ ความฝัน
ฟ้าวเว้าให้ฟังนั่นนะจ้ะ ย่าน
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ถามว่าพระอุทิศฝันไป ฝันแล้ว มื้อวันพระพอดีเลย
แต่ว่าฝันต่องวดสิแม่น ซ้อมแล้วเนาะ
แต่ว่าย่านลืมแล้วนะ บ่แม่นแนวอื่นดอก ย่านลืม
เพราะว่าบัดนี้ไปฝันซ้ำๆ ผัดบ่ใกล้ปานใด แม่พิมพ์คือกันเด้
ฝันอันที่แรกนี่แม่นเลย
อันที่แรกจะแม่นเลยจ้ะ เพิ่นมาให้ต่องวด นี่ล่ะจ้ะ
ครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
โชคหมานนำพระอุทิศเด้อ งวดสิมา
แมงก็เต็มหนึ่งแม่พิมพ์ดู เต็มดูทั้งหน้าทั้งหลังเต็มเบิดเต็มดู แต่งืดคือกันล่ะ
เอา สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ